สวัสดีครับผมพายแม่จิน Channel ครับผม วันนี้เราก็มากดเสาเข็ม test นะครับผม ต้นนี้โผล่อยู่ประมาณ5เมตร50ครับผมกำลังตัดอยู่นะครับ กด test ไปนะครับผม ให้ได้15บาร์นะครับเนี่ย15กิโลกรัม ต่อตารางเซนนะครับ อันนี้มันจะหน่วยมันจะเป็นกิโลกรัมต่อตารางเซนมันจะเป็น150นะครับผม แต่ถ้าหน่วยเป็นเมกะปาสคาลก็จะเป็น15นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ อันนี้เปลี่ยนไปใหม่นะครับผม เปลี่ยนใหม่หน่วยมันเลยเปลี่ยนนะครับผม อันนี้มากับเครื่องจักรนะครับ มันจะเป็นเมกะปาสคาลนะครับผม อันนี้หาซื้อในไทยนะครับ มันก็จะเป็นกิโลกรัมต่อตารางเซนครับ ประมาณนี้ครับผม กดก่อสร้างคอนโดมิเนียมครับผม เนี่ย รูปแบบเดียวกันเลยนะครับผม ประมาณนี้ครับผม สวัสดีโชคดีครับ